สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่นร้อยบน สิบบนและก็หน่วยบนท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูเด่นร้อยบนเดินดีหกตัวกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาร้อยสิบหน่วยนี่เข้าหมดเลยนะท่านผู้ชมนะงวดสูตรเดิมเรานะครับร้อยสิบหน่วยผ่านหมดเลยนะครับแต่ว่าว่างวดนี้ผมบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า หลักร้อยยังใช้สูตรเดิมแต่หลักสิบกับหน่วยผมเปลี่ยนสูตรใหม่นะท่านผู้ชมนะ สิบกับหน่วยเด่นสิบกับเด่นหน่วยนี่ผมใช้สูตรใหม่นะครับแต่ว่าผมจะนำสูตรเก่ามาให้ดูด้วยนะ เฉพาะผลการคำนวณนะครับส่วนสูตรนั้นท่านผู้ชมก็ไปดูในคลิปเก่าได้นะครับท่านผู้ชมครับผมจะนำเฉพาะผลการคำนวณมาให้ชมเท่านั้นสำหรับสูตรเดิมร้อยสิบหน่วยนะ เรามาดูกันเลยนะครับร้อยบนเดินดีหกตัวผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับสำหรับหลักร้อยงวดนี้นะ แสนบวกสิบล่างบวกร้อยหนึ่งบวกร้อยสองบวกหน่วยสองคูณสองบวกหน่วยสามบวกร้อยสี่ท่านผู้ชม ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 บวกสองนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสี่แปดหนึ่งเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสิบเก้างวดแล้วท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะครับสำหรับหลักร้อยสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าเลยนะท่านผู้ชมนะผ่านนะครับสำหรับหลักร้อยสูตรนี้นะเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมครับแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ เดินดีนะครับท่านผู้ชมครับหกตัวนะครับสำหรับหลักร้อยสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชม งวดที่สิบเก้านะครับงวดที่สิบเก้า งวดที่สิบเก้านะครับมาที่สองศูนย์เก้านะ สองศูนย์เก้า เราให้เด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้านะครับท่านผู้ชม หลักร้อยมาที่สองนะครับ หลักร้อยมาที่สองนะ ถือว่าผ่านนะครับ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเขากำลังซ่อมรถอะไรกันอยู่นะครับ เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้เสียงดังๆนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาก็เนี่ยครับ หลักร้อยเข้าที่สองถือว่าผ่านเป็นงวดที่สิบเก้า มางวดที่ยี่สิบท่านผู้ชมนะจะเดินต่อเป็นงวดที่ยี่สิบไหมท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ผมเชื่อว่าจะกลับมาเดินต่อนะจะเดินต่อท่านผู้ชมนะเขาจะยังเดินต่อไปนะครับ แสนนะ แสนก็คือเจ็ด บวกสิบล่างก็คือห้า บวกร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็คือสี่ บวกร้อยสองร้อยสองก็คือศูนย์ บวกหน่วยสองคูณสองหน่วยสองก็คือห้าห้าสองเป็นสิบ บวกหน่วยสามหน่วยสามก็คือหกนะครับหน่วยสามคือหกนะ ร้อยสี่ก็คือสอง เสียงดังนิดนึงนะท่านผู้ชม เป็นอู่ซ่อมรถนะท่านผู้ชมนะก็เลยเสียงดังนิดนึง เอ่อทีนี้สองบวกหกได้แปดนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกสี่ได้เก้า นี่ก็ได้เจ็ดนะครับ เก้าบวกแปดนะท่านผู้ชมนะเก้าบวกแปดก็ได้สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดบวกเจ็ดก็ได้ยี่สิบสี่นะครับ เด่นตัวแรกเด่นสี่ท่านผู้ชม สี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกหนึ่งได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปดนะครับแล้วก็แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะ เด่นร้อยบนเดินดีหกตัวท่านผู้ชมเด่น สี่ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์เด่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ท่านผู้ชม ผมเชื่อว่า เขาจะเดินต่อนะท่านผู้ชมเป็นงวดที่ยี่สิบนะครับสำหรับ ร้อยบนเดินดีหกตัวสูตรเดิมของเรานะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ท่านผู้ชม เราจะมาดูที่หลักสิบนะท่านผู้ชมนะ หลักสิบนี่เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะสูตรเดิมนั้นผมไม่ใช้ผมดูตัวเลขแล้วไม่ค่อยมั่นใจผมก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่มาให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม สำหรับสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับสี่แสนบวกพันบวกสิบบนบวกหน่วยบนผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสี่นะครับเป็นสิบบนเดินดีหกตัวท่านผู้ชม ผมใช้สถิติงวดที่ออกสี่แปดหนึ่งเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยี่สิบเก้างวดยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมครับเดินดีนะครับสำหรับสูตรนี้นะเรามาดูสถิติกันเลยนะครับ แล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ งวดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับ งวดที่สิบเก้าออกสองศูนย์เก้านะครับ เราให้เด่นหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ก็หลักสิบมาที่ศูนย์นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าผ่านนะครับ หลักสิบมาที่ศูนย์นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับ แสนนะครับแสนก็คือเจ็ดนะ บวกพันพันก็คือศูนย์ บวกสิบบนสิบบนก็คือศูนย์ บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือเก้า ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้า เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เก้าบวกเจ็ด ก็ได้หกท่านผู้ชมนะได้สิบหกนะครับ เด่นตัวแรกเราให้เด่นที่หกเลยนะครับ หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า เด่นสิบบนเดินดีหกตัวเด่นหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ไม่ใช่สูตรเดิมนะสำหรับเด่นสิบบนงวดนี้ท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยท่านผู้ชมครับ นี่เป็นหลักหน่วยนะครับที่ผมเปลี่ยนใหม่นะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรใหม่ที่ผม ดูตัวเลขสูตร เดิมแล้วก็ จริงๆสูตรเดิมก็ตัวเลขใกล้เคียงกันแต่ว่า สูตรนี้ เท่าที่ผมดูดีที่สุดแล้วท่านผู้ชมที่จะนำมาลงในงวดนี้นะครับ หน่วยบนเดินดีผมใช้เจ็ดตัวนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไม่ใช้ตัวสูตรไหนมาชนทั้งนั้นนะ ใช้สูตรเดียวนี่แหละท่านผู้ชมเอาเจ็ดตัวระยะปลอดภัยนะที่ผมมั่นใจนะครับนะ ท่านใดที่มีสูตรดีๆก็ลองเอามาจับชนดูนะครับแต่ผมจะใช้แค่สูตรเดียวเท่านั้นนะท่านผู้ชมก็คือเจ็ดตัวในระยะ ปลอดภัยนะครับ สูตรยาวนิดนึงหมื่นบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกสิบหนึ่งคูณสองบวกหน่วยหนึ่งคูณสองบวกสิบสามบวกร้อยสี่บวกสิบสี่บวกหน่วยสี่คูณสองบวกเก้าคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นหน่วยบนเจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้งวดที่ออกหกเก้าศูนย์เป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสูตรนี้สิบหกงวดนะครับหลุดไปหนึ่งงวดท่านผู้ชมเจ็ดตัวแต่ก็ยังหลุดท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมให้ความสำคัญกับ งวดปัจจุบันนะท่านผู้ชมนะสถิติอาจจะดีแต่ว่างวดปัจจุบันหลุดก็ไม่มีความหมายท่านผู้ชมนะเราดูที่ตัวเลขงวดปัจจุบันเป็นหลักพร้อมกับเอาสถิติ มาเป็น ส่วนประกอบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะสิบหกงวดหลุดหนึ่งนะครับ เป็นเจ็ดตัวนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะครับ เนี่ยครับหลุด งวดแรกนะ งวดล่าสุดนะครับท่านผู้ชมก็ งวดที่สิบหกนะครับ ออกสองศูนย์เก้าเราให้เด่นหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ มาที่เก้าท่านผู้ชมนะมาที่เก้านะครับหลักหน่วยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ลมมากเลยนะครับท่านผู้ชมเสียงดังๆนี่เสียงลมนะครับมันอากาศหนาวมากตอนนี้นะ อากาศเย็นแล้วก็ลมด้วยวันนี้ สามสี่ วันแล้วท่านผู้ชมนะ ทั้งลมทั้งหนาวนะครับ ท่านผู้ชมดูสิครับตัวไอ้เวลาเขาเดินเนี่ยครับ เนี่ยครับเฉียงมาอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยครับสูตรนี้นะดูนะ ห้า สอง สี่เนี่ยครับเว้นไว้เนี่ยงวดที่หลุดเนี่ยเว้นไว้เลยแล้วก็เขาก็กลับมาเดินสามเนี่ยฮะเฉียงอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวสุดท้ายเก้าเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ เมื่อมาสุดแล้วมันจะไปยังไงทีนี้ท่านผู้ชมนะ ก็เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับท่านผู้ชม หมื่นนะครับหมื่นก็คือสาม สิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับสิบล่างก็คือห้าหน่วยล่างก็คือหนึ่งนะครับ สิบหนึ่งคูณสอง สิบหนึ่งก็คือสี่ สี่ สองเป็นแปดนะครับ หน่วยหนึ่งคูณสองหน่วยหนึ่งก็คือหก หก สอง สิบสอง สิบสามนะครับสิบสามก็คือเจ็ด ร้อยสี่สิบสี่นะครับ ร้อยสี่ก็คือสอง สิบสี่ก็คือเก้า สอง เก้า หน่วยสี่คูณสองหน่วยสี่ก็คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ บวกเก้าคงที่นะครับ สี่บวกเก้าได้สาม สองบวกเก้าได้หนึ่ง สองบวกเจ็ดได้เก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้า สามบวกห้าได้แปด เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับท่านผู้ชม เก้าบวกแปด ได้สิบเจ็ด เอาเจ็ดไปบวกสามได้ศูนย์ท่านผู้ชมเด่นตัวแรกนะ เด่นหน่วยตัวแรกเด่นศูนย์ท่านผู้ชม เอาศูนย์ไปบวกสองก็ได้สอง บวกหนึ่งได้สาม บวกสองได้ห้า บวกหนึ่งได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ดแล้วก็บวกหนึ่งได้แปดท่านผู้ชม เด่นหน่วยบนเดินดีเจ็ดตัวท่านผู้ชมนะเด่นศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดผมเชื่อว่า เขาจะเดินต่อท่านผู้ชมนะครับหลักหน่วยงวดนี้เชื่อว่า อยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมนะ ค่อนข้างมั่นใจทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยนะทีนี้ท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู สูตรเดิมของเรางวดที่ผ่านมาที่เข้าร้อยสิบหน่วยนะผมจะเอาผลการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็จะเทียบกับสูตรใหม่ที่ผมจะใช้งวดนี้ด้วยเพื่อท่านผู้ชมจะได้เลือกนำไปใช้อย่างถูกต้องนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องเอาตามผมอย่าเชื่อผม เชื่อท่านผู้ชมเชื่อสูตรของท่านเองนะครับใช้วิจารณญาณในการชมนำข้อมูลทั้งหมดที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไปใช้นะท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ผมนำทั้ง สิบเจ็ดงวดสิบเจ็ดมกราคมหกแปดสูตรเดิมของเรานะครับก็คือสูตรที่เข้างวดที่ผ่านมาสองมกราคมหกแปดนะครับทั้งสามสูตรนี้เข้าหมดเลยนะทั้งร้อยสิบหน่วยนะ งวดนี้ท่านผู้ชม ผมเอาเฉพาะผลการคำนวณนะครับสูตรเดิมร้อยสิบหน่วยร้อยก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะหลักร้อยนี่ผมยังใช้สูตรเดิมอยู่ไม่ว่าจะเป็น งวดที่งวดที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยผมก็หลักร้อยยังใช้สูตรเดิมอยู่นะท่านผู้ชมก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ แต่ที่ผมเปลี่ยนก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยนะสูตรเดิมของเขาก็คือเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดท่านผู้ชม นี่หลักสิบสูตรเดิมนะงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้หลักหน่วยเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามท่านผู้ชม นี่เป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมาร้อยสิบหน่วยนะ เข้าหมดเลยทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วย ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบสูตรเดิมก็นำสูตรเดิมไปใช้ได้ ทีนี้สูตรใหม่ที่ผมเพิ่มให้นะหลักร้อยยังเป็นเดิมสูตรเดิมอยู่หลักสิบผมเปลี่ยนใหม่นะก็คือหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าหลักหน่วยก็คือศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ผมจะใช้สูตรใหม่นะในการมาสรุป ข้อมูลบนงวดนี้ท่านผู้ชม ส่วนสูตรเดิมนั้นหลักสิบกับหลักหน่วยนั้น ผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเลขท่านผู้ชมนะเขาอาจจะมาก็ได้หรืออาจจะหลุดก็ได้หลักหน่วยก็เหมือนกันอาจจะมาก็ได้หรืออาจจะหลุดก็ได้แต่ผมมั่นใจตัวเลขชุดนี้มากกว่าท่านผู้ชมเนี่ยครับ ชุดที่ผมจะนำไปสรุปผมใช้ชุดนี้นะท่านผู้ชมนะ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกนำไปใช้ได้เลยท่านผู้ชมครับไม่จำเป็นต้องตามผมนะครับ ใช้สูตรของท่านมั่นใจในสูตรของท่านนะท่านใดที่มีสูตรนะครับส่วนท่านใดก็ที่เชื่อแล้วก็จะใช้เหมือนผมก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ ทั้งหมดก็เป็น เด่นร้อยบนหกตัวสิบบนหกตัวและก็เด่นหน่วยบนเจ็ดตัวท่านผู้ชมร้อยสิบหน่วยงวดนี้มั่นใจท่านผู้ชมว่าน่าจะเดินต่อทั้งสามหลักทั้งสาม สูตรนะท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมคลิปหน้าเรามาสรุปบนกันท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ